นี่นะคะ เสื้อปีกผีเสื้อกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ นี่นะ ไปชมกันเลยค่ะ ไหมเราจะใช้ไหมเส้นควบนะคะ นี่ค่ะ ประมาณเส้นสิบแปดนะคะ แล้วก็เข็มจะใช้ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร นะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันเลย เราจะเริ่มจากการพันไหมนะคะ พันไหมแบบนี้นะ แล้วเกี่ยวไหมเขาเข้ามาในวงกลมนะคะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ จะขึ้นโซ่นะคะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ พอได้โซ่สามเสร็จแล้วนะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลง ดึงขึ้นมานะคะ เราก็คือการทำ F นั่นเองนะคะ อย่างนี้นะ ถอดออกทีละสองห่วงนะคะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ครั้งที่หนึ่งนะคะ ครั้งที่สองนะคะ ทำเหมือนเดิมเลย พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็ถอดออกทีละสองห่วง ครั้งที่สาม แล้วก็ครั้งที่สี่นะคะ เราจะทำทั้งหมดสี่ครั้งนะ จากนั้นนะคะ ดึง ดึงตรงนี้นะ ให้แน่นเลย แบบนี้นะคะ ทีนี้ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ พลิกด้าน พลิกด้าน และทำโซ่ขึ้นมาอีกทีนะคะ สองและสามแบบนี้นะคะ จากนั้นนะ ลงพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ ลงหลักแรกเลยนะคะ ลงหลักแรกตรงนี้เลยนะคะ ดึงขึ้นมา ถอดออกทีละสองห่วงนะคะ ทีนี้เราก็พันหัวเข็มซ้ำนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำ F นะคะ ลงในหลักถัดมาเลยนะคะ ก็เป็นหลักที่สอง F เป็นหลักที่สองนะคะ หลักที่สาม ถัดทำถัดหลักหลักถัดมาเลยนะคะ หลักที่สี่แบบนี้นะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้เราก็ทำเป็นหลักที่ห้านะคะ อันนี้เป็นหลักที่ห้า ก็จะเป็นแบบนี้นะ ทำซ้ำนะคะ หลักที่หก ลงหลักเดิมนะคะ ตรงนี้นะ เราจะได้ เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ เราจะได้เป็น เจ็ด ต่อมา แถวที่สามนะคะ หนึ่ง สอง พลิกได้นะคะ แล้วก็สาม จากนั้นพันหัวเข็มลงมานะคะ ลงหลักแรกเหมือนเดิมเลย หนึ่งนะคะ พอแล้วเราก็มาลง F หลักถัดมานะคะ F หลักถัดมาเป็นหลักที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่หกนะคะ แล้วก็ที่เจ็ด เราก็ทำซ้ำไปแบบนี้นะ ตรงนี้ถ้ารวมขึ้นโซ่ด้วยนะคะ ก็จะได้แปดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้นะคะ ต่อมาแถวที่สี่นะคะ ขึ้นโซ่หนึ่งนะ พลิกด้านนะ ทำสาม สามหลักนะคะ ทำโซ่สาม พันหัวเข็มมาลงหลักแรกเลยนะคะ ลงหลักแรกเลย แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งนะ สอง ลงหลักถัดมาได้เลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด ลงซ้ำหลักเดิมนะคะ นี่เราจะได้เท่ากับรวมโซ่สามด้วยเราจะได้เท่ากับเก้าห่วงนะคะ เราจะได้เท่ากับโซ่เก้า เราจะได้เท่ากับเก้าหลักนะคะ แถวนี้นะ ต่อไปแถวที่ห้านะคะ ขึ้นโซ่สาม สอง และสาม พลิกด้านนะคะ พันหัวเข็มลงมาหลักหลักเดิมที่เป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ ตรงนี้เราจะได้สิบเอ็ดหลักนะคะ แถวที่ห้าเราจะได้สิบเอ็ดหลักนะ ตรงนี้เป็นแถวที่หกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้บอกก่อนนะคะว่าเราทำช้าๆ เพราะว่าบางท่านยังเป็นมือใหม่หัดถักนะ เราทำไว้สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะคะ ก็ถ้าใครทำได้แล้วแล้วจับจุดได้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะคะ อันนี้เราก็มาลงหลักเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ทำ F แบบนี้ไปนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตรงนี้เราจะได้สิบสองหลักนะคะ ตรงนี้เราจะได้สิบสองหลักนะ อันนี้หลักที่หก แถวที่หกนะคะ เราจะได้สิบสองหลัก ตรงนี้นะคะ พอถึงหลักแถวที่เจ็ดนะคะ เราจะขึ้นโซ่เหมือนเดิม โซ่หนึ่ง สอง และสามนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราจะทำเป็น A นะคะ สัญลักษณ์ A ก็คือการรวบนะคะ ลงสอง เราปกติเราจะลงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะเว้นมาลงตรงนี้นะ หนึ่งครั้งนะ ดึงขึ้นมานะคะ ถอดออกสองห่วงก่อนแล้วค้างไว้แบบนี้นะ แล้วก็พันหัวเข็มใหม่ลงมาหลักที่สามนี้นะคะ ลงมาหลักถัดมาเลยนะ ดึงขึ้นนะคะ ถอดออกสองห่วง แล้วเราจะเหลือสามห่วงแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ถอดออกเลยนะคะ ก็จะรวบห่วงเป็นลักษณะนี้นะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ อันนี้นับหนึ่งนะ ต่อมาทำเหมือนเดิมนะคะ ทำเป็น A นะคะ A ครั้งที่สอง หนึ่งนะคะ ครั้งที่สอง แล้วพอเราได้สามห่วงแบบนี้นะคะ เราจะรวบนะ อันนี้นับสองนะคะ ทำ A ครั้งที่สาม นี่นะคะ และ A ครั้งที่สี่ A ครั้งที่ห้านะคะ นี่นะคะเราก็รวบเลย เราได้ตัวแล้วนะคะอันนี้เขาเรียกว่าตัวผีเสื้อนะคะอันนี้คือเราจะทำทั้งหมดเจ็ดแถวนะคะเป็น เอ ห้าครั้งนะคะ พอเราได้ตัวเสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อกันเลยนะคะเราจะพลิกด้านแบบนี้เลยนะคะ มาทำด้านข้างๆนะคะ ก็ นี่เลยเราจะขึ้นโซ่นะคะหนึ่ง สอง สามมาวางแบบวางชิ้นงานแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ตรงนี้นะคะจะมีช่องที่เราทำขึ้นโซ่สามแล้วก็จบจบหลักสุดท้ายไว้นะคะตรงนี้นะ เราจะมาลง นี่เลยพันหัวเข็มขึ้นมานะคะก็คือทำทำ F นะคะครั้งที่หนึ่งนะแบบนี้นะคะ ถอดออก ครั้งที่สอง โซ่สองนะคะหนึ่งและสองลงมาหลักเดิม ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แค่นี้นะคะ ทีนี้ตรงนี้ ทำพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ดันเข็มจาก เราจะเห็นนี่นะคะ เราจะเห็นช่องว่างที่อยู่ตรงกลางนี้นะ พันหัวเข็มเสร็จแล้วนะคะเราดันเข็มเขาเข้ามาตรงกลางนี้นะคะ อยู่เข็มอยู่ในลักษณะนี้นะ นี่นะคะเข็มอยู่ในลักษณะนี้ ดึงไหมขึ้นมา เราก็จะได้สามเส้นแบบนี้นะคะ ถอดออกทีละสองห่วงนะคะ ตรงนี้พันหัวเข็มต่อมา เรากลับมาเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนเมื่อสักครู่นี้ มาลงในห่วงถัดมาแบบนี้นะคะนี่ ทำเหมือนเดิมนะคะ ครั้งที่หนึ่ง F ครั้งที่สอง โซ่สอง F ครั้งที่สามหลักเดิม F ครั้งที่สี่หลักเดิม นี่นะ ตรงนี้นะคะทำพันหัวเข็ม และสร้างหลักขึ้นมาก็คือสอดเข็มเข้าไปตรงกึ่งกลางหลักระหว่าง ระหว่างระหว่างหลักระหว่างห่วงนี้กับห่วงนี้นะคะจะมีกึ่งกลางแล้วก็สอดเข็มเขาเข้ามาลักษณะนี้นะคะ ด้านหน้านะแล้วก็ดึงดึงออก สองสองครั้งนะคะ ทำซ้ำ ลงนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง เราจะได้ตรงนี้เป็นสามกลีบแล้วนะคะ เรียกเป็นกลีบนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ พอถึงกลีบที่สี่นะ ทำเหมือนเดิม สอดเขาเข้ามาเหมือนเดิมเลยนะคะ สอดเขาเข้ามาเหมือนเดิม แบบนี้ ดึงขึ้น อันนี้เรียกว่าฟอนต์หน้านะคะ ทำเส้นเดียวฟอนต์หน้านะ พันหัวเข็มลงห่วงถัดมาเลยนะคะ ห่วงที่สี่ หนึ่ง สอง โซ่สองนะคะ สอง แล้วก็ลงหลักเดิม ลงหลักเดิม แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วนะ ตรงนี้นะคะ หลักนี้หลักที่ห้า เราก็ทำขั้นก็ขั้นนะคะ ฟอนต์หน้าไว้ก่อน เกี่ยวด้านหน้านะคะ นี่นะ ทำเขาเกี่ยวด้านหน้าไว้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถอดออก ตรงนี้นะคะ พอถึงตรงนี้จะเป็นตัวแยกนะคะ เราจะทำครั้งที่หนึ่งนะ ลงไป ครั้งที่สอง แล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้แค่โซ่หนึ่งนะคะ ในช่องที่ห้านี้นะคะ โซ่หนึ่งนะ แล้วก็ลง ลงหลักเดิมเลยนะคะ ลงหลักเดิม ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ตรงนี้พิเศษหน่อยนะคะ มาครั้งที่ห้า แบบนี้ แต่หลักนี้เราต้องทำเครื่องหมายไว้นะ ตรงนี้เราจะทำเครื่องหมายไว้นะคะ หลักที่ห้าตรงนี้ และลงเหมือนเดิมนะคะ ลงหลักเดิมเลยนะ อันนี้สำคัญนะคะ พันหัวเข็มครั้งที่หกนะคะ ครั้งที่เจ็ด โซ่หนึ่ง ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้า นี่นะคะ เราจะทำทั้งหมดเก้าครั้งเฉพาะหลักที่ห้านี้นะคะ พอหลักที่หกนะ เราก็ทำ เราก็มาทำ อ่า พอหลักถัดมานะคะ พอหลักถัดมาเราก็มาลอดเขาเหมือนเดิมเลย นี่นะคะ อันนี้ทำที่ทำเส้นขั้นนะคะ มาข้ามมาหลักที่หกนะคะ หลักที่หกเราก็ทำ F ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ทำโซ่สองนะคะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ แล้วเราก็ทำ ฟอนต์หน้านะคะ ลอดฟอนต์หน้ามาเหมือนกันเหมือนเหมือนอันแรกเหมือนทุกๆอันเลยนะคะเราจะมีฟอนต์หน้าทุกครั้งนะ แล้วก็ หลักที่เจ็ดนะคะทีนี้ตรงนี้เป็นหลักที่เจ็ดแล้ว ลงนะคะ เก็บไปใหม่ได้เลยนะคะหลักที่เจ็ด นี่นะคะ ดึงขึ้นมานะคะ หรือจะเก็บทีหลังก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวแล้วจะเก็บตรงนี้เลยนะคะจะเก็บปลายไหมตรงนี้เลย ครั้งที่หนึ่งนะคะอันนี้หลักที่เจ็ดแล้วนะครั้งที่แปดอ่ะครั้งที่สอง แล้วก็โซ่สองนะคะครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า อันนี้คือหลักที่เจ็ดนะคะเราจะลงทั้งหมดห้าครั้งนะก็จะได้แล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะก็จะได้เจ็ดกลีบแบบนี้นะ ทีนี้เราก็ไปดูแถวต่อไปเลยนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม พลิกด้านกลับนะคะพลิกด้านกลับ เราพันหัวเข็มนะคะ ทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะเราจะทำย้อนกลับไปเหมือน เหมือนที่เราทำกลับมาเลยนะคะแต่ความแตกต่างอยู่ตรงที่เราทำฟอนต์หน้านะคะหนึ่งนี่นะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะ ความแตกต่างจะอยู่ตรงที่ฟอนต์หน้านะคะตรงนี้เราก็ทำ F สองครั้งโซ่สองและ F สองครั้งในห่วงเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้ เมื่อสักครู่เราเป็นฟอนต์หน้าใช่ไหมคะที่เป็นตัวขั้นนี่นะที่เป็นนูนๆขึ้นมานี่นะคะ พอมาเราทำพลิกกลับด้านนะคะด้านหลังด้านด้านหลังนะเราจะทำฟอนต์หลังนะคะนี่เราก็ลอดเขาเข้ามาแบบนี้นะอันนี้เรียกว่าฟอนต์หลังนะคะ ดึงขึ้นมา เราก็จะได้สามอันแบบนี้นะคะ ถอดออกทีละสองห่วง นี่นะเราก็จะได้ เป็นแนวสัน แบ่งระหว่างกลีบขึ้นมาเห็นชัดๆแล้วนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีก สักสองสามแถวจะชัดขึ้นนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมโซ่สองนะคะอ่า F สองครั้งนะคะหนึ่ง สองแล้วก็โซ่สองนะคะหนึ่งและสอง ตรงนี้นะคะ แล้วพอพอมาทำด้านหน้านะคะที่เราเห็นด้านหน้าที่ว่าเป็นตัวขั้นกลีบนะคะ เราก็ สอดเข็มจากขวามาซ้ายนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สอดเข็มจากขวามาซ้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเขาออกไป แล้วเราก็มาลง ทีนี้ตรงนี้กลีบที่ห้าเนี้ยเราทำไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาดู กลีบที่ห้าเราทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะ เราจะมาเข้าตรงช่องที่ทำโซ่หนึ่งไว้ก่อนนะคะ ก็คือทำ F ในโซ่หนึ่งก่อน หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ โซ่สองนะ ตรงนี้จะเป็นโซ่สองแล้วนะคะ ไม่เป็นโซ่หนึ่งแล้วนะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเป็นสองนะคะ เป็น F อีกสองครั้ง จะเห็นว่าทุกอันจะเป็น เอฟ สอง นะคะ โซ่สอง เอฟ สอง นะคะ ในแถวที่สองนะ จากนั้นตรงนี้นะคะ ที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เมื่อกี้เป็นสีขาว เปลี่ยนสีให้เห็นชัดๆ ตรงนี้นะคะ เรามาด้านหน้านะ เราพลิกมาด้านหน้า เราสอดเขาเข้าไปด้านหน้านะคะ จากขวามาซ้ายเหมือน เหมือนที่เราทำกึ่งกลางขั้นไว้นะคะ แบบนี้ นี่นะคะ เราสอดตรงเส้นที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะ มาร์กไว้นะคะ แบบนี้นะคะ สอดเขาเข้ามาแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงเขาออกมา แล้วก็ถอดออกทีละสองห่วงเหมือนเดิม เราจะได้เส้นเพิ่มขึ้นมาตรง ตรงอ่า กลีบที่ห้าแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเอาออกได้เลย เราก็มาลงใน เนี่ยนะคะ ที่เราทำโซ่หนึ่งไว้นะ ที่เราเว้นโซ่หนึ่งไว้ เราก็ทำ F ลงไป สองครั้ง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็โซ่สองแบบนี้นะคะ